เอาแล้วนะผมวันนี้มาเจอกับช่องบิ๊บเบิ้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ได้ ที่ได้แบบยังไงอะได้บัตรทู Garena Free Fire นะครับ ก็ แล้วไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมสอนเล่นด้วยนะ ขั้นแรกเนี่ยเขาจะให้คุณเนี่ย โหลดก่อนนะครับ โหลดเกมเพื่อจะมาเล่นไม่ใช่โหลดแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้มันให้โอ้โหเดี๋ยวผมปรับเสียงก่อนนะ อันนี้รับผลผมเล่นได้แล้วนะนะครับดูจำ เนี่ย อันนั้นทุกคนเราต้องเติม วี ไอ พี ด้วยนะ แค่ไม่กี่บาทเนี่ยคุณเห็นตังค์ผมไหม เนี่ย ตังค์ผมเนี่ย เห็นไหมครับโอเค แล้วตรงนี้มันเหมือนแบบว่า เนี่ย แบตใกล้หมดไปแล้ว มา ที่ฟรี เนี่ยผมจะมาสอนแรกด้วยวันนึง นะครับ ไม่ได้กดอะไรไม่รู้ นี่ครับกดมาตรงที่คุณเห็นด้านล่างไหมครับ แป๊บนะ นะครับเกม ช่วงเกม มาแล้ว เนี่ย คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ แลกร้านแลกรางวัลนะครับ คุณก็ มาตรงนี้เดี๋ยวผมสอนดูตรงนี้นะ เนี่ยร้านแลกรางวัลด้านล่างอันที่สองครับ ผมกดเข้าไปเลย เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างไหมครับบัตรนี้ไหม บัตรทูการีน่านี่ฮะเอาไปแลกได้นะต้องเติม วี พี หนึ่ง วี ไอ พี หนึ่งเนี่ยต้องแบบว่าอือได้แลกได้ห้าสิบบาทเลยนะฮะ อ่า วี พี สองก็โอ้โห เนี่ยผมซื้อได้แล้ว วี ไอ พี สองแต่ว่าต้อง บัตรการีน่าสามร้อยนะครับบัตร เออเอาไปแลก wallet ก่อนนะแล้วก็ค่อยเอามาเนี้ยต้องเติม วี ไอ พี ก่อนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณกดละอันนี้ได้แล้วนะ แล้วถ้าคุณกดอันนี้ได้นะ แล้วมันจะมาอยู่ในกล่องข้างบนนี้เห็นไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคิดดูก็ได้นะฮะ มานะเนี่ยตรงนี้ข้างๆเนี่ยทุกคน เนี่ย มานะ แต่ทุกคนกล่องสีม่วงๆเนี่ยจดหมายเนี่ยอ่าก็ไปมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> เนี่ยคุณโหลดเกมครับ มันไม่ได้โหลดเกมในเครื่องอ่ะเนี่ยเป็นโหลดแบบยังไงอะ โหลดในนี้นะครับเนี่ยมันจะบอก คนจำนวนเล่นด้วยผมจะเล่นเกมสมมติผมจะเล่นเกมยิง ปลาหรือปักแดงครับเล่น ปักแดงก็ได้นะฮะเล่นไพ่ครับ นี่ฮะมาแล้วนะฮะ เราจะเล่นตา มือใหม่ครับเราจะเล่นมือใหม่นะ ถ้าแบบว่า มือใหม่ก็เล่น มือ ได้เลยนะฮะ ดูก่อนนะ ลองมันก่อน อ่าป๊อกแปดมาถึงก็ป๊อกแปดเลยนะ เล่นง่ายมากเลยนะแล้วเดี๋ยวว่าผมจะได้ตังค์เท่าไหร่อ่า โอเค อะไรวะเนี่ย อ่าลงมาครับอืม มาครับ ตาที่สองแล้วนะครับ อ่านี่ครับ หวังครับ โอ้โหหนึ่งแต้ม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจั่วให้นะครับรอต้องรอก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้มันเป็นที่รับเงินฟรีนะครับ ก็มา ตอบ ปุ๊บอ่าเจ็ดแต้มก็อยู่นะฮะ ได้อยู่นะ โอเค อ่าเจ็ดแต้มอ่าได้นะฮะ ได้สองเท่าเลย อ่านี่ฮะ อ่าอีกตานะฮะ ผมจะไปเล่นเกมอื่นให้ดูเลยนะฮะ เหลือสิบเอ็ดอะอืมตรงนี้กดรับตังค์ฟรีๆเลย อ่าสองเส้น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจั่วใหม่ครับ โอเคนะ โอเคปุ๊บ อ่ะหกแต้มครับได้อยู่นะฮะ ได้อยู่นะหกแต้มนี่เขาปอกแปดโอ้โห ได้ได้รางวัลสอง เท่าเลยนะฮะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นอันนี้ให้ดูนะ มา จะมาเล่น เกมยิงปลานะเนี่ยยิงปลา ยิงปลาสองคน หัดสานะฮะ อ่า เนี่ยเล่นห้องมือใหม่ครับระดับก็ระดับ เราอันนี้อันนี้ระดับสูงเขาต้อง วี พี นะ เรา วี พี หนึ่งครับเรามือไม่พอ โอเค ต้องไปเติม วี พี นะไปเติมตรงไหนอ๋อเดี๋ยวผมลงคลิปอีกคลิปนะว่าจะเติมยังไงนะ โอเคช่วงนี้ก็ว่างๆไปเล่นเกมนี้สบาย เนี่ยเราก็กดสามารถ นี่ฮะ เนี่ย เกมยิงปลา แล้วก็หยุดมันก็หยุดนะฮะ เหมือนเราเล่นอยู่คนเดียวนะฮะ โอเคนะ นี่ครับถ้ามาเต็มเราจะได้จับรางวัลนะกดไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะครับ โอเค นี่ฮะ ตอนนี้ปลามันเหมือนจะไม่ ยังไม่มาเลยนะ อ่ะมันต้องมีคนด้วยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมออกก่อนนะ เราก็เนี่ยกดออก เอาเกมป่ามาพอดีเลยนะฮะ เริ่มเกมใหม่เลยมา อ่าเนี่ย เอา เอาเอาใหม่มา กดมาตรงนี้นะอ่ะ โอเค อ่ะเนี่ย ว่าแบบยังไง เนี่ย จำนวนเงินตรงนี้มันจะเป็นสามร้อยแล้วได้สามร้อยแล้ว ครับนี่ โอ้จระเข้ยักษ์มาแล้วแต่เราต้องเอานางเงือกก่อนเลย อ่าเนี่ยเราจะได้สามร้อยแล้วอ่าหนึ่งร้อยสิบมาแล้วจะได้สามร้อยแล้วได้ได้สามร้อยได้ครับมา ตอนนี้ อ่าเราได้สี่ร้อยเก้าห้าแล้วเราได้สี่ร้อยเก้าห้า แบบผมลบสิบแล้วไปครับ อ้าวปลาใหญ่มาแล้วครับปลามันคือปลาอะไรเนี่ยมังกรมั้ง น่าจะปลามังกรมั้งอันตัวใหญ่เนี่ย อ่าอ่าเราได้ อ่าเราได้สามร้อยสิบป้า อ่าเราได้อีกพันพันสองพัน อ่าเนี่ยได้พันสองห้าสิบนะ อ่าเล่นง่ายไหมทุกคน แป๊บเดียวเองนะฮะ เนี่ย เนี่ย คลิปหน้าครับผมจะมาสอนการเติม วี ไอ พี นะฮะ อืม โอเค อ่า เหมือนแบบว่าไง อ่า แบบผมรสินะครับ เดี๋ยวขอออก ก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม พาไปเล่น เกมมีเกมว่าเหมือนเกมยิงป่าเป๊ะๆเลยนะ อ่า เนี่ย ฟรีใช่ไหม คืออะไรวะนี่ อ่ะ เป็นครับทุกคน อ่ะ นี่ครับ เกมยิงปลาหันษา มันเรียกว่าอันนี้เนี่ยยิงปลาสี่คนคลาสสิกนะ อืม อันนี้คลาสสิก จะกดเข้าไปเล่นเลย อ่า ผมจะไม่ วันนี้ลงคลิปไม่ยาวหรอกครับ อ่า ห้องมือใหม่นะฮะ อันนี้ ระดับ โอ้โห ถ้าแบบว่ามือแบบสนามดูเดือดเลยเนี่ยก็ ต้องโอ้โห วี ไอ พี นะฮะ วี ไอ พี ไม่ใช่ วี ไอ พี เนี่ย ไม่รู้อ่า เล่นมือใหม่แล้วครับ อ่า นี่ กดเข้าเกมก็แบบมีตังค์แล้วไง อ่า
ดันดัน
อ่ะฮะ กดเข้าเกมก็แบบ อ่า นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ มาแล้วนะฮะ ยิง แบบอันนี้แบบได้ตังค์เยอะมากนะครับทุกคนแต่เราต้องกดจิ้มจิ้มปลาไปตรงปลาตัวใหญ่ๆครับ ถ้ามีปลาแบบใหญ่ๆแบบ เราจะได้เงินเยอะๆไง เนี่ย โห ได้สามร้อย สี่ร้อย โอ้โห หกร้อยเจ็ดสิบห้า ว่าไง ตอนนี้ โอ้โห ชุลมุนมากเลยครับ เราต้องเอานางเงือกครับ อ่า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
นี่ฮะ โอ้โห แบบชุลมุนมากเลยนะ อ่า เราจะเอากบ ใช่กบไหมเนี่ยครับ มันจะเป็นไอ้ ไอ้นี่คาบ เงินอยู่นะ
จุ๊
อ่า ตอนนั้น อ่า อันนี้ก็ได้นะ โอ้โห เนี่ยเราจะได้เป็นพันเลยนะ จะได้เป็นพันเลยนะ ถ้าตีโอ่งอะไรเนี่ย มันคือ มีตังค์ด้วย เป็นพันเลยนะฮะ อ่าเราได้แล้วครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้าครับอ่า ไปเป็นเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ขอแพ้ด้วยนะครับ นี้จบคลิปเร็วๆอ่าผมขอออกจากเกมนี้ก่อนนะครับแบตผมจะหมดครับ
ไว้ชีวิต
โอเคครับ วันนี้ก็ มีเกม ใหม่ได้ การีน่าเอาไปเติมเกม Free Fire ด้วยนะครับก็ วันนี้ ขอ ไปนะ ไปนะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะทุกคนครับ ขออนุญาตแบตจะหมดครับ อ่า ขอ อนุญาตนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน